ภูมะเขือกลับมาเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์ เขมรพ่ายแพ้ธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือยอดภูมะเขือ เรื่องราวการปะทะบนภูมะเขือที่เข้มข้นถึงขีดสุด หลังจากที่ทหารเขมรเปิดฉากโจมตีทหารไทยของเราอย่างดุเดือดตั้งแต่เมื่อวานที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรบดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ทหารเขมรพยายามรุกคืบและยิงโจมตีจากระยะไกลตลอดทั้งคืน และแล้วในช่วงเช้ามืดของวันนี้ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณตีสามครึ่ง ทหารเขมรก็เปิดฉากโจมตีระลอกใหม่อีกครั้ง แต่ทหารไทยของเราก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อรุ่งสาง ทหารไทยก็รุกคืบไล่ต้อนทหารเขมรลงจากภูมะเขือได้อย่างเด็ดขาด เราสามารถเข้ายึดพื้นที่ได้ทั้งหมด รวมถึงบริเวณปลายจะงอยหน้าผาภูมะเขือ ซึ่งเป็นที่ตั้งฐานทัพสำคัญของทหารเขมรมาอย่างยาวนาน จำกันได้ไหมว่า ทหารเขมรบุกขึ้นมายึดปลายภูมะเขือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พวกเขาสร้างทั้งบันไดและกระเช้าขึ้นไปบนภู แม้จะมีการปะทะกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ทหารเขมรก็ยังคงประจำการอยู่ และสร้างฐานทัพที่แข็งแกร่งเอาไว้บนนั้น แต่ในที่สุดความพยายามของทหารไทยก็ประสบความสำเร็จ เราสามารถขับไล่ทหารเขมรพ้นจากภูมะเขือได้สำเร็จอย่างงดงาม และสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะคือ การปักธงชาติไทยไว้บนปลายจะงอยภูมะเขือ เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีให้กับทหารไทยและคนไทยทุกคน นี่คือเรื่องราวที่เราจะต้องจดจำและรักษาไว้ให้ลูกหลานของเราทุกคน